ชื่อเซ้งพาราไดซ์เนี่ยไม่ได้ได้มาด้วยความบังเอิญ
อืม ได้มายังไงครับ
พี่เคยได้ยินเซ้งพาราไดซ์ไหมครับ
มันคุ้นๆนะ
คุ้นๆใช่ไหม
ใช่มันคุ้น
ผมว่าคิดชื่อนี้นานมากครับเพราะว่าชื่ออะไรมันก็จะไปคล้ายกับเซียนพระไปหมดเพราะมันมีเซียนพระหลายชื่อมากชื่อปกติอะ
ๆอืม ถูก
บอมบอยนู่นนี่มันเยอะไปหมดอะ
ครับ อืม
สุดท้ายจ่ายบอกว่าเอาเซ้งไหมล่ะ
อืม
เซ้งอะไรวะเซ้งพาราไดซ์เฮ้ย ชื่อนี้โคตรขลังเลยชื่อนี้โคตรใช่เลย
<chuckles> จริง
ชื่อพ่อผมเอง
เอาเหรอ
เออ
<chuckles> โอ้โห
ชื่อพ่อเขาเองครับผมพ่อเขาคือ
พ่อของคุณจ๋าย
พ่อเขาคือเฮียเซ้งพาราไดซ์เลยเพราะว่า
พ่อเป็นเซียนพระเหรอ
ความจริงแล้วพ่อเป็นเหมือนกับนักธุรกิจอยู่ที่ปัตตานีและเช่าออฟฟิศอยู่ที่
อ่า
พาราไดซ์ห้างพาราไดซ์ที่ปัตตานี
พาราไดซ์ อืม
แล้วก็เล่นพระด้วย
อ
ไม่เชิงเล่นหรอกเป็นนักสะสมมากกว่า
ื ม อืมอืมอืม
ก็ชอบเช่าพระสายใต้ครับพ่อจ่ายเป็นคนใต้แล้วก็เลยเอาชื่อนี้มาผมบอกเฮ้ยกูเอานะมึงถามพ่อเลยพ่อบอกว่าได้
อืม